สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ วันนี้ก็จะมาแวะเดินเล่นแถวๆนี้หน่อยครับ ที่แรกที่ผมจะมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านขนมหวานเปิดใหม่นะครับ เป็นโซนที่รวมร้านขนมหวานชื่อว่า Sugar Rush ครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ พอมาถึงที่ BTS สถานีอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เราก็มาที่ทางออกฝั่งด้านนี้ครับ ทางออก 4 นะครับ ตรงนู้นคือเป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ก็จะมาที่ทางออก 4 แล้วก็จะลงไปทางด้านนั้นครับ ที่ที่เราจะไปก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ที่เห็นเป็นเหมือนจะเป็นแบบที่เขาตกแต่งเป็นตึกไม้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เข้าไปดูกันครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดินมาจากทางออกตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ คือตรงนี้นี่เองนี่มีป้ายบอกว่า Sugar Rush เข้าไปทางนี้นะครับ ทางเข้าก็อยู่ข้างๆกับร้าน Starbucks นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบเป็นที่พักเป็นโรงแรมอะไรด้วยนะครับ สำหรับร้าน Sugar Rush ที่เราจะเข้าไปทานกันก็อยู่ข้างในนั้นครับ บรรยากาศด้านบนเพดานเป็นแบบนี้ครับ เป็นตกแต่งเป็นแบบลักษณะเหมือนบ้านไม้โบราณนะครับ แล้วเข้ามาตรงนี้ ให้ดูรอบๆนะครับ ด้านในลักษณะเป็นแบบนี้ นี่มีเป็นเหมือนบ้านทรงไทยโบราณด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบ โรงแรมที่พักนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แบบนี้ครับ จากทางเดินที่เราเดินเข้ามา ก็จะมีเป็นบันไดขึ้นไปทางนู้นครับ ด้านบนนี้มีน้ำตกด้วยนะครับ ทางนี้ก็จะพาเราขึ้นไปสู่ Sugar Rush นะครับ โซนที่รวมร้านขนมหวานต่างๆ ไว้ด้านบนนี้นะครับ ข้างๆ Sugar Rush ก็จะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งครับ ตรงนี้ก็คือประตูทางเข้านะครับ เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มครับ ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาซื้อของทานในนี้ก็คือเขาจะให้เป็น ใบ มี QR code แบบนี้เป็นคูปองแบบนี้นะครับ ก็เวลาเราเลือกซื้อขนมหรืออาหารจากร้านไหนนะครับ ก็ให้ร้านนั้นๆสแกนเก็บข้อมูลไว้ในใบนี้ แล้วก็เราก็นำใบนี้มาชำระเงินตรงแคชเชียร์ทางด้านนี้นะครับ ก่อนออกทีเดียวเลยครับผม เรามาเดินสำรวจดูกันนะครับ ว่าในโซนด้านนี้นะครับ มีร้านอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้ก็เป็นชาเขียวนะครับ ชาต่างๆ ก็จะมีราคาบอกไว้นะครับ แล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเลือกว่าจะทานอะไรดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบราวนี่นะครับ แล้วเครื่องดื่มพวกชากาแฟชานมนะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นแบบโซนตู้คีบด้วยนะครับ สีสันแบบว่าสดใสมากเลยอะ ตกแต่งเนี่ยดู ด้านบนเพดานก็ยังแบบ คือคุมโทน หมด 360 องศาเลยนะครับ โอเคเราเดินไปดูกันต่อ อันนี้มีบันไดขึ้นไปข้างบน น่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ไปดูโซนด้านหน้ากันครับว่ามีร้านอะไรบ้าง ครัวซองไทยากินะครับอ๋อก็เป็นขนมไทยากินะครับเป็นแป้งครัวซองมีไส้ต่างๆตามนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นร้านเค้กครับ เค้กต่างๆนะครับตามนี้ครับ อันนี้เป็น ร้านโดนัทครับผมโอ้น่ารักมากเลย นี่ น่ารักมากเลย นี่ เป็นแบบโดนัทลูกกลมๆเล็กๆแล้วก็เป็นโดนัทเป็นชิ้นๆที่แบบตกแต่งฟรุ้งฟริ้งมากๆเครื่องดื่มก็มีนะครับ ก็มีราคาบอกว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ครับ ข้างๆร้านโดนัทเมื่อกี้นี่ตรงนี้มีเป็นร้าน ไอศครีมครับผม Jinta ice cream นะครับไอศครีม homemade นี่นะครับ โหมีหลายรสเลยนะ นี่มีรสขนมครกด้วยเหรอไอศครีมรสขนมครกมะม่วงน้ำปลาหวาน แปลกดีนะน่าลอง เครปก็มีครับนี่ สั่ง croissant taiyaki มาทานนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้ double ham double cheese นะครับอีกอันเป็นไส้ครีมนมฮอกไกโดครับ อันนี้เป็นไอติมรสขนมครกนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง ก็คือเป็นรสชาติแบบ ไอติมกะทิแต่ว่าออกแนวก็คือมันจะมีกลิ่นแบบ ผักชีต้นหอมใช่ไหมที่เขาใส่ในหน้าขนมครกอ่ะก็คือเป็นแบบเป็นกลิ่นแบบนั้นเลย แปลกๆดีเหมือนกันเนาะ อันนี้คือชาอูมาฉะนะครับเขาบอกว่าเป็นชาเกรดพรีเมียมจากเมืองอุจิที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับมีความเข้มข้นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูครับ เข้มข้นมากๆเลยแล้วก็ผมสั่งแบบหวานน้อยด้วยนะครับก็คือจะได้รับรสชาติของชาเขียวแบบแท้ๆแบบ เข้มๆแบบโอ้โหใครที่ชอบชาเขียวนี่คือ ต้องมาลองนะครับอูมาฉะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ทางฝั่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เขาจะเรียกเป็นเกาะนะครับอนุสาวรีย์ชัยก็จะมีเป็น4เกาะรอบๆนะครับมีชื่อเรียกทางเกาะตรงนี้ก็เรียกว่าเกาะพญาไทครับเกาะพญาไทก็จะคือตรงนี้นะครับตรงที่มีร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับที่คิดว่าหลายๆคน ที่มาอนุสาวรีย์ชัยก็น่าจะรู้จักร้านนี้กันดีนะครับ ก็คือจะเป็นเกาะทางฝั่งที่อยู่ ด้านฝั่งเดียวกันกับ 515 Victory นะครับที่ผมไปทานร้าน Sugar Rush มาเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเกาะตรงนี้เรียกว่าเกาะพญาไทครับแล้วก็ ต่อจากเกาะพญาไทตรงนี้ไป ฝั่งตรงข้ามตรงต่อไปตรงนู้นนะครับตรงนั้นเรียกว่าเกาะดินแดงครับผม แล้วก็ฝั่งตรงนู้นเลย เรียกว่า เกาะพหลโยธินครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับเรียกว่าเกาะราชวิถีครับผม ซึ่งแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมีเป็นแบบพวกร้านขายของร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับตั้งอยู่ทุกๆเกาะเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินเล่นดูรอบๆทางเกาะ รอบๆอนุสาวรีย์ชัยตรงนี้หน่อยนะครับ ที่ชั้นบนของ center one มีร้านอาหารอีกหลายร้านเลยครับ ดูเป็นร้านใหม่ๆด้วยนะครับ ออกมาจาก center one ผมก็เดินมาที่ทางเดินบนสะพานลอยนะครับ แล้วก็ข้ามมาทางฝั่งของเกาะดินแดงครับผม ข้ามจากเกาะดินแดงมาผมก็เดินมาลงที่ฝั่งของเกาะพหลโยธินครับ จากเกาะพหลโยธินตอนนี้ผมก็เดินมาที่เกาะราชวิถีแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาครบทั้ง 4 เกาะรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาแวะอยู่ที่ร้านไอ้ต้าวนะครับ น้ำเต้าหู้ตรงนี้นี่ก็มาพัก ดื่มน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะอันนี้หน่อยนะครับผมเป็นน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะที่แบบไม่ผสมน้ำแข็งนะครับ ก็คือเอาน้ำเต้าหู้เนี่ยไปปั่นเย็นให้เป็นเกล็ดหิมะเลยครับ นี่ ชื่นใจมากเลยอะอร่อยมากเลยเป็นแบบ อร่อยอะคือไม่เคยกินน้ำเต้าหู้ที่เป็นแบบเป็นเกล็ดหิมะอะไรเงี้ยเหมือนอารมณ์เหมือนแบบSlurpee อะไรอย่างเงี้ย เย็นชื่นใจ เหมาะกับบรรยากาศที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับคือแบบมีเนื้อ texture ที่แบบเคี้ยวกรุบๆได้นิดๆครับกำลังดีเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ